จับสั้นๆเลยจับดินสอสั้นๆจับสั้นๆเลยครับคนเก่งของผมไม่ใช่ลืมจากไหนลืมจากไหนครับ
เอ้า
ลืมจากไหน
สบอก
หรือห้าหรือห้าลืมจากไหนครับ
พอ ไม่ช่วยเลย
หรือห้าลืมจากไหน
สบอก
เอาเนี่ยลืมจากไหนบอกสอนซ้อนเนี่ยเมื่อกี้ลืมจากไหนครับ โอเครับเอาไหมโอเคเอาเอาลืมไหมครับ
สบอกลูกนี
โอ้เคได้ได้ครับได้ครับโอเคเอาลืมไหมครับ
ไม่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  บอกไม่ไม่จะทำแบบนี้
โอเคครับครับพอข้อตรวจ พอข้อตรวจอ่ะลืมไหมครับในบัญชีก็เลยบัญชีนะ
เขาบอกเขาบอกว่า
โอเค ลากลงมา จับสั้นๆเลยลูก
ก็กว่าตรงนี้
ไหน โอเคได้ค่าใช่ไหมเยี่ยม อ่ะ
น้องของ
ต่อได้เซตนี่พอชาร์จเลย
หยุดหยุดก่อนนะ